ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเดี่ยวคลองฟอดครับวันนี้ครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเปลี่ยนน้ำนะครับ แล้วก็จะนำลูกกุ้งลงบ่อ นะครับ อันนี้ผมได้ทำการนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับนี่ครับ ผมได้ทำการเอาน้ำออกละแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าน้ำเก่านี่ขุ่นมากเลย หลายเดือนเป็นเดือนแล้วนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมเพิ่งมาเปลี่ยนนะครับเดือนนี้ อันนี้ ก็กำลังเติมน้ำนะครับ น้ำบ่อ ใหม่นะครับ บ่อเดิมเนี่ยแต่เปลี่ยนน้ำใหม่ อันนี้ก็เป็นลูกกุ้งนะครับที่ผมได้ทำการนะครับ ตักออก จากบ่อนี้นะครับ นี่ตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าไป ก็จะมี ผมไม่ได้ อันนี้เยอะนะครับ ก็จะมี พวกน้ำเดิมอยู่บ้างนะครับแล้วก็น้ำเก่าออกครับ ใช้วิธีการตักนะครับยังไม่มีวิธีการ ดูดนะครับ บ่อไม่ใหญ่มากครับตักได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับ ที่ผมได้เลี้ยงอยู่ในบ่อนี้นะครับ ประมาณนะครับ น่าจะเดือน2 เดือนได้นะครับ ผมเอาลงนะครับตอนประมาณ ใช้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเอาลงนะ อันนี้เพิ่งลอกคราบใหม่ครับตัวนี้มันจะนิ่มๆครับ เนี่ยตอนผมเอาลงประมาณไซส์ประมาณนิ้วครึ่ง2 นิ้วนะครับลงบ่อนี้นะครับ มาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ก็เดือน ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เดือน2 เดือนนะครับ จากลงบ่อนี้ครับเนี่ยมันก็จะได้ประมาณไซส์นี้นะครับ ไซส์น่าจะ3 นิ้วได้ครับ นี่นะครับ ไซส์ประมาณ3 นิ้วได้นะครับ เลี้ยงเป็นบ่อพลาสติกนะครับ นี่เป็นกุ้งก้ามแดงนะครับ เนี่ยมันก็ใหญ่อยู่นะครับ บางตัวเขาจะโตไม่เท่ากันนะครับ นี่ไซส์นี้น่าจะ3 นิ้ว ครับ ผมจะเลี้ยงให้ประมาณได้ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ อีกน่าจะ2 เดือนครับประมาณ4 เดือน เลี้ยงอีกประมาณ2 เดือนหน้าจะได้ขายแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 50-60 ตัวนะครับ ที่เลี้ยงอยู่นะครับบ่อนี้ ตอนนี้ผมก็มีอยู่อีกประมาณ2บ่อนะครับเป็นไซส์ประมาณ1 นิ้ว 1 นิ้วนิ้วครึ่งนะครับมีนิดๆนะครับมีอีก บ่อหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะทำบ่อเพิ่มนะครับ ในการ ให้มัน ไล่เลี่ยกันนะครับในการเลี้ยงกุ้งนะครับ ให้มันโตไล่เลี่ยไล่ขยับไซส์กันนะครับ นี่ก็เป็นการใส่น้ำใหม่เข้าไปครับ นี่ครับก็จะมีนะครับเป็นสแลนนะครับในการใส่ในบ่อนะครับ มีเป็น นี้นะครับให้ที่หลบภัยกุ้งนะครับเวลาเขาลอกคราบเขาจะได้มีอัตราการรอดที่สูงนะครับ มีขวดนมขวดน้ำอะไรที่เราไม่ใช้ก็มาใส่ได้ครับเป็นที่ ให้เขาหลบนะครับ ใครมีนะครับ ใครมีที่นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร กระเบื้องเศษกระเบื้องอะไรก็มาใส่ได้นะครับ ไว้ให้เขาหลบภัยนะครับ เวลาเขาลอกคราบเขาก็ จะมีอัตราการรอดที่สูง เพราะว่าเขาจะไม่โดนเพื่อนเขากัดกินนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเลี้ยงบ่อเป็นลงบ่อดินเขาน่าจะโตกว่านี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าการเลี้ยงบ่อดินกับ เราเลี้ยงบ่อปูนบ่อพลาสติกนะครับ เราจะโตช้ากว่าเขาเลี้ยงบ่อดินประมาณ1 เดือนนะครับ นี่ก็มาอัปเดตไซส์นะครับกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำบ่อเพิ่มนะครับเพื่อลงนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังจะขยับขยายในการ สร้างอาชีพเสริมสำหรับการเลี้ยงกุ้งนะครับ กามแดงนะครับ เดี๋ยว ไม่วันนี้ก็ อาทิตย์หน้าครับผม จะทำบ่อกุ้งไว้แล้วก็ ผมจะไปเอานะครับกุ้งแม่น้ำเป็นกุ้ง ก้ามกรามนะครับมาลองเลี้ยงนะครับ เพราะว่าผมมีเป้าหมายคือ ผมจะเลี้ยงในช่วงนี้ครับประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงเทศกาลผมก็ จะเอามาเลี้ยงแล้วก็ไปขายช่วงประมาณสิ้นปีปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับ ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำลูกกุ้ง ลงไปเลย ปล่อยเขาลงไป ทีนี้ก็ได้ทำการปล่อยลงไปแล้ว ก็ไปหาที่หลบกันแล้วครับ เนี่ยเขา มีที่หลบภัยเขาก็จะไปหาที่หลบกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับมาอัปเดตนะครับ การ เลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับให้ท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามช่องผมได้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้ยอด Subscribe ก็ประมาณ60แล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ